สวัสดีครับ วันนี้ครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ จาก ฮาน่า ออโต้คาร์นะครับผมคันนี้นะครับ Mitsubishi Attrage นะครับผมคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่ะมาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับคันนี้มาถึงนี่คือผม ถ่ายทำก่อนเลยนะครับผมยังไม่ทันยังไม่ทันจะล้างเลยนะครับผมเอาเลยนะครับผมมาดูรอบๆคันก่อนครับ คันนี้นะครับได้เป็นสีดำด้วยนะครับผม สีที่ผมดูโดยรวมนะครับถือว่าโอเคนะครับผมด้านข้างนะครับ สวยดูดีนะครับผม รถสวยมีทรงนะครับ ด้านท้ายนะครับ สีสวยสีเต็มอยู่นะครับผม ล้างขัดเคลือบก็เงาวาบแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมีแม็กใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะผมเราออกไปนะครับ ใส่ปลายท่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ เรามาดูภายในของ Mitsubishi Attrage กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าโรงงานนะครับ ยังสวยดูดีนะครับผม ถือว่าเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับดูด้านหลังกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เบาะสวยดูดีนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดสักหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เรามาดูคอนโซลหน้ารถนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนครับ คอนโซลหน้ารถยังสวยดูดีอยู่นะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับผม มีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับแอร์เย็นหนาวๆนะครับนี่ผมเปิดไปแล้วนะครับผม ถึงสตาร์ทรถนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะครับทำความเย็นได้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อย่างที่บอกนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับมันแน่นอนนะฮะ พวงมาลัย ยังสวยดูดีอยู่ครับ สำหรับคันนี้ครับ Mitsubishi Attrage นะครับวิ่งไป น้อยมากนะครับผม อยู่ที่หกห้านะครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เรามาดูเครื่องยนต์ของ Mitsubishi Attrage นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ภายในนะครับห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดสักหน่อยครับสะอาดสะอาดแล้วนะครับผม เครื่องเดินดีนะครับเครื่องเดินเรียบเป็นปกตินะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้ระยะยาวๆเลยนะครับ ดูแลง่ายครับด้วยความว่าเป็นอีโก้คาร์ด้วยนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ครับเดี๋ยวเอ่อมาดูการชักน้ำมันนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับสนใจนะครับ Mitsubishi Attrage ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เอาไว้ขับมันๆได้นะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจหรือ YouTube ได้นะครับ เอ่อมาปรึกษาก่อนได้นะครับผมว่าเอ่อจองรถแบบไหนยังไงนะครับเอกสารใช้แบบไหนนะครับผม ยังไงก็ฝากและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ กราบขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ